วันนี้เรามาทำบัวลอยจากแป้งสำเร็จรูปกันนะคะ คือสะดวกสบายหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าและไม่ต้องปั้นแป้งเอง เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ กะทินะคะ 250 กรัม แล้วน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ 150 กรัม น้ำตาลทราย 90 กรัม เกลือ 2 ช้อนชานะคะ แล้วก็กุ้งก็จะใส่เพิ่มความเข้มข้นหอมมันด้วยวิปปิ้งครีมไปอีก 50 กรัมเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีไม่ต้องซีเรียสนะ ก็ใช้ส่วน เป็นกะทิไปนะคะ ส่วนนี้นะคะ แล้วก็เอาทุกสิ่งอย่างไปตั้งไฟคนให้เขาเดือดปุดๆเล็กน้อย แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวที่ได้ทั้งหมดจากมะพร้าว1ลูกนะคะ ก็ใส่ไปแล้วก็รอให้เขาเดือดอีกรอบนึง แล้วก็ปิดเตาพักไว้ได้เลยนะจ๊ะ แป้งบัวลอยยี่ห้อนี้นะคะ แบบว่าแป้งเขาเหนียวหนึบดีอะค่ะ แล้ว น้ำหนัก 250 กรัมนะคะ ง่ายสะดวกไม่ต้องปั้นแป้งเองแล้วก็ได้หลายสีด้วยเนาะ เรามาตั้งน้ำรอให้น้ำเดือดแล้วค่อยใส่เม็ดบัวลอยไปนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งกระมังเนี่ยเป็นน้ำเย็นนะคะ เวลาเรา บัวลอยเขาสุกเนี่ยเราจะตักไปพักไว้ในน้ำเย็นนะ เนี่ยเราก็คนให้เขานิดนึงนะ เขาจะได้ไม่ติดก้นกระมังอะค่ะ แล้วพอเขาลอยเดือดขึ้นมาแบบนี้ เราจะปล่อยให้เขาเดือดต่ออีกประมาณสัก2นาที เพื่อต้องการให้เขามั่นใจว่าแป้งเขาสุกดีอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เนี่ยเราก็ตักไปนอกในน้ำเย็นนะ พอนอกในน้ำเย็นสักประมาณ 4-5 นาที แล้วก็เราก็ไป พักให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็เอาบัวลอยที่พักให้สะเด็ดน้ำมาใส่ในน้ำกะทิที่เราต้มไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนาะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วง่ายมาก แล้วแป้งเขาเหนียวหนึบดีใช้ได้มากเลย แล้วน้ำกะทิอันนี้นะคะ ไปใช้ในน้ำกะทิแกงบวชฟักทองเผือก กล้วยบวชชีมันบวชอะไรเงี้ยได้เลยนะ กุ้งว่ามันอร่อยเป็นแบบเป็นน้ำสต๊อกที่แบบทำได้หลาย วัตถุดิบอะค่ะเนาะ อร่อยลองทำกันดูนะคะ ง่ายมากเลยจ้า ถ้าชอบช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ